ชาย ชาตโยดม โหมละคร แปด เรื่องพร้อมกัน สุดท้ายกระทบสภาพจิตใจกันแบบเต็มๆค่ะ นักแสดงเจ้าบทบาท ชาย ชาตโยดม เผยผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ช่วงโหมงานหนักไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่มีเวลาเลี้ยงลูกจนกระทบสภาพจิตใจ รับละคร แปด เรื่อง ซึ่งมีเวลาโทรเขาเข้ามาว่างไหม ก็ได้ครับมาเรื่อยๆ ก็บอกว่าได้ครับเดี๋ยวเคลียร์ได้ เราก็หาคนมาช่วยเรื่องการดูคิวจะไม่กระทบงานของใคร ซึ่งเรียกได้ว่ามีงานละครเวทีอีก มีซีรีส์ Netflix ทำงานก็จะแบ่งเวลาไม่ได้แล้ว ที่บ้านพี่ชายคาดหวังและรักที่สุด จะแบ่งจากงานมาหาลูกได้ยังไง ชายบอกว่าก็ตอบรับแบบบ้าคลั่งไปค่ะ เนี่ยแหละจะทำให้ลูก เรามีแรงทำงานก็ยังทำไหว ทำในตอนนี้ รีบรับไปก่อน แต่พอผ่านไปสักระยะ อยู่เป็นหลักเดือน หลักสองปีที่วนกันอยู่อย่างนี้ เช้าตื่นตีห้าลูกยังไม่ตื่น กลับมาห้าทุ่มเที่ยงคืนลูกหลับไปแล้ว มันไม่เจอ ก็ค่อยๆบั่นทอนความรู้สึกชายไปเรื่อยๆค่ะ มันค่อยๆสะสมจนวันหนึ่งไม่ไหวแล้ว เล่นละครก็ไม่ได้แล้ว มีผลงานหนักขึ้นมาก ฉากง่ายๆก็ทำไม่ได้ ใจไม่อยู่แล้ว ใจไม่พร้อม ได้เท่าที่จริงๆค่ะ เหมือนขอพักแป๊บหนึ่งเขาก็บอกว่าโอเค ถ้ามีเวลาค่อยกลับมาถ่ายใหม่ในฉากนี้ ชายรู้ว่าชายพีคสุดๆ ไม่ไหวแล้วในตอนนั้น อยู่กองพี่จ๋า เขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าไม่เกิดอะไรขึ้นในชีวิตชาย คนเยียวยาและมีผลกับชายมากที่สุดคือ อาจิ๋ม อยู่ดีๆ อาจิ๋มก็เดินเข้ามาในกอง แค่เห็นอาจิ๋มเดินเข้ามาชายก็ถล่มทลายเละเทะ ไปกอดทิ้งตัวหมดในทุกอย่าง ซึ่งเรียกได้ว่ากว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้มันไม่ง่ายสำหรับเราค่ะ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครอบครัวของเรามารวมตัวกันหมด แล้วพี่ชายคนโตมาจากต่างประเทศเป็นพี่ชายคนเดียวที่ไม่ได้มา ซึ่งพี่ชายนั้นแซดสุดๆเลยทีเดียวค่ะในโอกาสนั้น